ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์168 นะครับ ก็เกี่ยวกับการพยากรณ์นะครับ สิทธิศักดิ์168 พยากรณ์แฟนเพจนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะให้มาดู เส้นวาสนานะครับของเรานะครับ ซึ่ง บางคนก็อาจจะเคยรู้ว่าเส้นวาสนานะครับ ตามลายมือของเราจะมีหลายแบบนะครับหลายประการนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะเอามาให้ดู1แบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเส้นหลักก่อนนะครับ บางคนอาจจะเคยถามนะครับ ถามผมว่าทำไมนะครับ ในส่วนของเส้นแต่ละเส้นเวลาพูดทำไมไม่พูดเป็นเส้นเส้นไปเลยนะครับ ว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งผมก็ตอบนะครับในส่วนของคอมเมนต์ไปว่าในส่วนของ เผื่อคนเพิ่งจะเข้ามาดูคลิปผมนะครับ ก็จะได้รู้ว่าในส่วนของลายมือเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มีเส้นหลักอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้นสมองนะครับ หรือเส้นใจหรือเส้นจิตใจนั่นเองนะครับ ก็เลยต้องเกริ่นก่อนนะครับเผื่อ คนที่ดูคลิปครั้งแรกนะครับ ก็จะได้รู้นะครับ ก็จะสามารถที่จะพยากรณ์ลายมือของตัวเองหรือ เพื่อนได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของเส้นแรกนะครับ ก็จะเกี่ยวกับนะครับเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตนะครับก็อยู่ระหว่างนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ ก็จะลากผ่านลงมานะครับ อันนี้นะครับ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงสิ้นสุดเนี่ยเราให้ไว้ที่ 60 นะครับ เพราะว่ามนุษย์ทุกวันนี้นะครับ อายุนะครับก็ อายุก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ในส่วนของมนุษย์นะครับ เราก็เลยให้ไว้ที่ 60 ปีนะครับ ก็เส้นชีวิตนะครับ ก็ลากลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนของเส้นชีวิตนี้นะครับ หากใครเส้นชีวิตลึกนะครับ คมชัดลึกนะครับ ชีวิตก็จะราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีเกาะนะครับ หรือขาดนะครับยกตัวอย่างถ้าขาด บุคคลคนนั้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุนะครับ เลือดตกยางออกได้นะครับ ถ้ามีเกาะนะครับ ก็ จะเป็นคนที่มีโรคมีภัยนะครับ ตามช่วงอายุนะครับ ก็ ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ตีประมาณ 30 นะครับ อายุประมาณ 30 นะครับ ก็จะพยากรณ์ได้ว่าถ้าลึกนะครับ หรือคมหรือไม่มีเส้นขีดตัดเนี่ยก็ถือว่าชีวิตคนคนนั้นดีนะครับ เส้นที่2นะครับ เส้นสมองนะครับ ยิ่งสมองนะครับ เส้นนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะครับ หรือ สมองของคนคนนั้นนะครับ ก็จะเป็นคนที่สมองดีเอาง่ายๆนะครับ ถ้าสั้นนะครับ ก็ความคิดความอ่านหรือสมองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีไหวพริบนะครับ อันนี้เอาง่ายๆนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งสมองถ้ามีเส้นแตกออกมานะครับ อันนี้ก็จะพยากรณ์ว่าในส่วนของบุคคลคนนั้นนะครับ จะมีความสามารถนะครับมากกว่า2อย่างขึ้นไปนะครับ เส้นที่3นะครับ เส้นที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ก็จะอยู่นะครับ นิ้วก้อยนะครับ หรือเนินพุธนะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อยนี่แหละนะครับ ก็จะลากผ่านมา อันนี้ก็จะเกี่ยวกับใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ถ้าสมมุติว่าในส่วนของเส้นใจนะครับ หรือเส้นจิตใจนะครับ เป็นเกาะหรือขาด เราก็สามารถที่จะพยากรณ์ได้ว่า หากเป็นเกาะนะครับ เราอาจจะมีปัญหาในส่วนของความคิด หรือจิตใจในช่วงนั้นนะครับ อาจจะไม่มีความอบอุ่นนะครับ ในช่วงของอายุนั้นนะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้นนะครับที่มาถึงเนินพฤหัส ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบุคคลที่นะครับ สามารถที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ แต่ถ้าเส้นไม่ถึงนะครับ ก็จะเป็นคนนะครับ คล้ายๆกับไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ชีวิตของคนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์เส้นหลักทั้งหมดนะครับ <coughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ในส่วนของลายมือที่เขาบอกว่าเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนานะครับ ในที่นี่ก็คือขึ้นจากนะครับ จะให้ดูว่าขึ้นจากนะครับ เส้นใจนะครับ หรือเส้นจิตใจนี่นะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่บริเวณนะครับ เนินเสานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ในส่วนของบุคคลคนนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ถ้าเราพยากรณ์ก็อยู่ที่อายุ 50 ขึ้นไปนะครับ ก็จะประสบผลสำเร็จช่วงนะครับวัยชรานะครับ ก็ช่วงนะครับบั้นปลายชีวิตนี่แหละนะครับ ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ ช่วงสูงวัยนะครับ อีกแนวหนึ่งนะครับ บางคนก็เรียกนะครับ ซึ่งนะครับลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ บุคคลคนนั้นนะครับก็จะมีทรัพย์สินนะครับ เงินทองมากมายนะครับ แล้วก็ลูกหลานก็จะกตัญญูนะครับกตัญญูเนื่องจากอะไร เพราะว่าในส่วนของเงินที่เราได้มานะครับ เราก็ให้ลูกหลาน ก็เลยทำให้ลูกหลานรักนะครับ ถ้าเป็นอีกแนวหนึ่งในส่วนของเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องของดวงชะตาชีวิตนะครับ บุคคลคนนั้นนะครับ เมื่อย่างเข้าสู่นะครับวัยชรานะครับ ลูกหลานนะครับ ก็จะมีความรักใคร่ปองดองนะครับ แล้วก็รักในส่วนของเราเนี่ยแหละเจ้าของลายมือ แล้วก็ทรัพย์สินนะครับของเราเงินทองนะครับ ก็จะมากมายนะครับ มากมายนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะครับเกิดขึ้นนะครับตรงบริเวณนะครับเส้นใจนะครับ ก็จะอยู่บนเส้นใจขึ้นไปนะครับ ซึ่งในส่วนของลายมือนะครับที่เราเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะอายุประมาณ 50 ขึ้นไปนะครับ 50 60 70 นะครับ ถ้าไล่ตามลายมืออีกการพยากรณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในส่วนของลายมือที่มีเส้นวาสนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ